ขยับพาคุณผู้ชมไปดูที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าที่หมอชิตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศของพี่น้องประชาชนที่เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างต่อเนื่องขณะที่ของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนส่วนใหญ่ในอยากได้ก็คือการกลับไปพบกับครอบครัวครับ ทีมข่าว MONO ทเวนตี้ไนน์ ครับได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับที่มารอรถโดยสารส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าดีใจที่จะได้กลับบ้านครับปีใหม่นี้ได้กลับบ้านในรอบหนึ่งปีแล้วแต่ละคนนี่ก็หอบหิ้วเอาของฝากสำหรับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ต่างๆขนมอาหารนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามถึงของขวัญปีใหม่ครับที่พี่น้องประชาชนอยากได้ที่สุดเนี่ยนะครับได้คำตอบที่ค่อนข้างจะหลากหลายครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าของขวัญที่หลายคนอยากได้มากที่สุด บอกขอแค่การได้กลับบ้านไปพบกับครอบครัวที่พวกเขารักเท่านั้น บางคนเดี๋ยวบอกว่าอยากจะได้ของขวัญปีใหม่เป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันขณะที่บางส่วนบอกว่าอยากได้ของขวัญปีใหม่เพื่อส่วนรวมอย่างเช่น ขอของขวัญปีใหม่เป็นการฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วมในบ้านเกิดในภูมิลำเนาและก็รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาด้านคมนาคมด้วยครับ
ของขวัญปีใหม่อะไรที่น้องอยากได้ในช่วงปีใหม่หลังปีใหม่นี้ไปอ่ะ
เจอครอบครัวครับ แค่นั้นเลย
ของขวัญปีใหม่ที่อยากได้อะ อืมจริงๆเราก็ไม่อยากได้เลยนะพี่แบบอยากให้ครอบครัวแบบได้เจอกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกับครอบครัว ถ้าสมมติใน ด้านของรัฐบาลที่อยากได้ก็คือ ให้ช่วยเหลือประชาชน เรื่องเรื่องเรื่องของการขนส่งอ่ะพี่มันรู้สึกว่ามันจะอันเนี้ย เหมือนคือคนคนมันเยอะแต่ว่ารถอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อยากให้ช่วยในด้านเนี้ย
ซึ่งทางบขส.เปิดเผยนะครับว่าวันนี้เนี่ยคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการเดินทางกลับภูมิลำเนาและและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยหนาแน่นที่สุดกว่า เจ็ดหมื่น คนครับจึงได้มีการจัดรถไว้รองรับเฉลี่ยวันละ สี่พัน เที่ยวและเตรียมรถโดยสารไม่ประจำทางมาวิ่งเสริมในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนด้วยนะครับ ส่วนสภาพการจราจรครับเส้นทางมุ่งหน้าภาคเหนือและภาคอีสานตอนนี้เนี่ยรถเริ่มหนาแน่นนะครับแต่ว่ายังถือว่าเคลื่อนตัวได้ดีครับแต่ว่าบางเส้นทางอย่างเช่นเส้นเลี่ยงเมืองถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดที่เดินทางขึ้นเหนือเนี่ยรถยังไม่มากเคลื่อนตัวได้ตลอดนะครับส่วนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชสีมามีรถชะลอตัวแล้วก็ติดสะสมหนาแน่นระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆนะครับเนื่องจากมีประชาชนเดินทางกันเป็นจำนวนมากแล้วครับถนนสายนี้ต้องรองรับรถที่เดินทางมาจากภาคตะวันออกมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดขอนแก่นบนถนนสายสามศูนย์สี่แล้วก็รถที่มาจากถนนมิตรภาพร่วมกับรถที่มาจากมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก จึงทำให้จุดนี้มีปริมาณรถมากครับ